ท่านผู้ชมครับวันนี้ตอนสี่โมงเย็นนะครับเรื่องของปราสาทพระวิหารนะฮะ
ครับ
ที่ทางคณะผู้แทนไทยที่ไป ขึ้นให้ข้อมูลกับศาลโลกนะครับท่านวีระชัยพลาไสยเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับก็ได้นำทีมมาแถลงข่าวโดยวาจาให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบนะฮะซึ่งก็นอกจากท่านวีระชัยแล้วก็มีทั้งอลังแปลเล่นะฮะทนายความชาวฝรั่งเศสนะครับ
อืม
เจมส์ครอฟอร์ดนะฮะทนายความจากออสเตรเลียนายโดนัลด์เอ็มแมคเรย์นะครับทนายความชาวแคนาดานิวซีแลนด์นะครับและคนนี้ครับคุณอาลีนามิรงนะฮะทนายความชาวโรมาเนียนะฮะผู้ช่วยของศาสตราจารย์อลังแปลเล่นะครับและก็ทนายความจากสหรัฐนะครับคุณโทมัสแกรนนะฮะ คุณวีระชัยก็ขอบคุณนายกรัฐบาลรัฐมนตรีผู้บังคับบัญชาทุกท่านเพราะว่าท่านเป็นข้าราชการนะฮะ
อืม
และก็หน่วยงานต่างๆที่สนับสนุนการทำงานของคณะต่อสู้คดีรวมถึงความคิดเห็นจากประชาชนและสื่อมวลชนที่ให้กำลังใจ รวมถึงช่วยเหลือในการทำงานมาทั้งหมดโดยเฉพาะกำลังใจเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวท่านทูตบอกว่ารับรู้ได้เลยว่าคนไทยเป็นหนึ่งเดียวและยังมีบางแง่มุมที่เรายังไม่ได้พูดคือกรณีของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่ท่านเห็นว่ายังไม่ยุติธรรมต่อท่านโดยเฉพาะประเด็นที่เคยเสด็จไปยังปราสาทพระวิหารที่ถูกนำมาเปรียบเทียบกับสมเด็จพระนโรดมศรีหนุอดีตกษัตริย์กัมพูชาทั้งที่สมเด็จกรมพระยาดำรงเสด็จไปที่ปราสาทพระวิหารในขณะนั้นพระองค์ไม่ได้มีตำแหน่งใดแล้วเป็นเพียงในฐานะนักประวัติศาสตร์ทั้งสองกรณีนี้จึงไม่ควรถูกนำมาเปรียบเทียบกัน
อืม
นะครับนี่ฮะมีบางช่วงบางตอนให้ฟังท่านท่านทูตวีระชัยฟังเสียงท่านก่อน
ครับ
และเดี๋ยวกลับมาเพิ่มเติมกันนะครับ
แต่เราก็ต้อง
ก็คือแถลงการร่วมที่ท่านนพดลลงนามครับแล้วก็ศาลปกครองได้สั่งยกเลิกแถลงการฉบับนั้นไปครับ แล้วกระแสของมวลชนก็คือ โจมตีว่าเป็นอันตรายต่อรูปคดีของคราวที่แล้วฮะอยาก
คือเราไม่ได้เราไม่ได้นำมาอ้างนะฮะ แต่ว่าทางกัมพูชาเขาอ้างกัมพูชาเขาอ้าง โดยเขาอ้างว่าเนี่ย แผนที่ที่แนบอันเนี้ย ไม่ได้มีเส้นมติคณะรัฐมนตรีอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็ได้ตอบเข้าไปแต่โดยเราเราตอบเราไม่ได้อ้างสิ่งนี้นะฮะเราตอบเข้าไปว่าที่นาย คนนี้พูดว่าอย่างเงี้ยจริงๆแล้วขอให้ไปดูว่า ทรัพย์สินที่ขึ้นทะเบียนไว้เนี่ย ไม่ได้ล้ำเข้ามา ใน เส้นมติคณะรัฐมนตรีของเรา
เกิดจากความขัดแย้งกับตัวอดีตรัฐมนตรี ตรงนี้ความชัดเจนเป็นยังไงฮะอยากจะและณปัจจุบันความสัมพันธ์ยังเป็นยังไงบ้างเรียนถามก่อน
ผมว่าอาจจะนอกกรอบที่เราอยากจะคุยกันนะฮะ แต่บอกท่านได้เลยว่าบางครั้งที่เขียนเขียนกันอาจจะไม่จริงก็ได้แต่ผมขอบอกว่าอย่าพึ่งเลยนะฮะเดี๋ยวเราคุยกันในโอกาสอื่นดีกว่า เมื่อเมื่อเวลาเหมาะสมวันนี้เราคุยเรื่องวิชาการ นะ
นี่ฮะ คำถามสำคัญของนักข่าวถามเลยนะฮะว่าคาดว่าการตัดสินจะเป็นยังไง
ครับ อืม
โอ้ถามแบบฟันธงเลยขอให้ท่านฟันธงเลยนะครับท่านทูตวีรชัยบอกว่าการตัดสินมีสี่แนวทางครับคือหนึ่งศาลไม่รับคำร้องนะครับสองศาลตัดสินเข้าข้างไทยสามศาลตัดสินเข้าข้างกัมพูชาและสี่ศาลตัดสินกลาง
ครับ
อืม
ๆนี่ก็ตอบแบบไม่เลี่ยงตอบฮะแต่ตอบแบบกว้างมาก
ครับ
อืมอืม
นี่ครับแล้วก็ถามว่าอ้าวแล้วถามถึงจุดสำคัญเลยนะครับอะไรคือจุดที่ทำให้ท่านไปบอกว่ากัมพูชาเนี่ยปลอมแปลงแผนที่ปลอมแปลงเอกสารนะฮะท่านทูตวีรชัยบอกว่าไม่ต้องดูจากไหนเลยเพราะเมื่อเปิดดูคำขอของกัมพูชาแล้วก็เห็นชัดเจนเลยว่ามีการนำแผนที่ของไทยในคดีเก่ามาตกแต่งเพิ่มเติมดัดแปลงแค่นั้นเองคือใครไปเปิดก็จะเห็นเลยว่า
ครับ อืม
ว่ามันมันไม่เหมือนเดิม
ครับ
นี่ฮะแล้วก็สุดท้ายถามอีกนะว่าในช่วงที่รอคำตัดสินของศาลเนี่ยคณะทำงานทางกฎหมายเนี่ยจะทำอะไรคือพวกท่านเนี่ยจะทำอะไร
อืม
ท่านทูตวีรชัยก็บอกว่าก็ต้องเตรียมการให้คนไทยมีความพร้อมที่สุดในการทำความเข้าใจทันทีเมื่อผลคำตัดสินของศาลโลกออกมา
อืม
นั่นตอบดีนะฮะ
ครับ
บอกช่วงนี้ทำอะไรช่วงนี้ก็ก็เอ่อเหมือนกับว่าเตรียมให้คนไทยเนี่ยมีความพร้อมรู้ข้อมูล
อืม
นะฮะรู้ข้อมูล จนถึงวันที่ศาลตัดสินแล้วเนี่ยจะได้จะได้เข้าใจ
ครับ
ในคำตัดสินของศาลถ้าเราเตรียมข้อมูลให้พร้อมที่สุดศาลตัดสินอะไรออกมายังไงก็ต้องเข้าใจแน่
อืม ครับ
นี่ฮะ
เนี่ยนะฮะแล้วก็นักข่าวยังถามท่านอื่นๆด้วยนะครับที่อยู่ในทีมเดียวกันนะครับอย่างศาสตราจารย์อลังเปเล่นะฮะ นักข่าวถามว่าจะให้คะแนนความยากของคดีนี้เท่าไหร่เนี่ยนะฮะ ท่านก็บอกว่าผมเนี่ยไม่อยากให้คะแนนความยากหรือว่าความง่ายแต่อยากให้คะแนนกับความน่าสนใจของคดีนี้เพราะผมมองว่าคดีนี้เป็นเรื่องที่มีความท้าทายมากนะครับ
ครับ
คุณเจมส์ครอฟอร์ดนะฮะ นักข่าวถามว่าถ้ามองในฐานะที่ไม่ใช่ทนายความจะมองถึงแนวโน้มในคดีนี้อย่างไรนะครับ ซึ่งท่านก็ตอบว่าผมเนี่ยไม่สามารถคาดคะเนได้ว่าศาลจะตัดสินยังไงแต่เมื่อเราอยู่ในทะเลก็เหมือนอยู่ในอุ้งมือของพระเจ้า แต่ผมเห็นว่าการชี้แจงของฝ่ายไทยนั้นทำได้ดีมากนะฮะทำได้ดีมากสามารถชี้แจงประวัติศาสตร์และแผนที่ได้อย่างละเอียดนะครับ ถามคุณอารีนามีรองนะฮะ
อืม
ถึงการมาทำหน้าที่ร่วมกับคณะของไทยท่านก็ตอบว่าก็ ทราบว่า การเข้าสู่คณะการต่อสู้นี่นะฮะเมื่อประมาณปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่แล้วก็ทราบว่าตัวเองเนี่ยถูกวางตัวว่าจะต้องขึ้นให้การต่อศาลก็คือเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
หลังจากนั้นก็ทำงานมาโดยตลอดก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสร่วมงานนี้นะครับรวมถึงก็ได้มีการค้นพบรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับแผนที่ที่จะถูกนำมาต่อสู้ในคดีนะครับนี่นะฮะ
อืม
ก็ยังบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นอยู่
ครับ
นะฮะ
คนนี้เนี่ยตอนนี้กลายเป็นขวัญใจคนไทยไปแล้ว
โอ้โห
ดูอย่างตอนที่ที่วันนี้ตอนช่วงประมาณสัก บ่ายสองไปที่ทำเนียบรัฐบาลน่ะ มีข้าราชการทำเนียบสื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปรุมล้อมขอถ่ายรูปเนี่ยเต็มเลยฮะ
อืม
ไปจับมือไปขอถ่ายรูปคือพูดง่ายๆคือคล้ายๆกับเป็นฮีโร่เลยอะนะฮะ
ใช่ฮะ
นี่ดูกล้อง
เออ
นั่งกันอยู่บนเวทีหกท่านเนี่ยกล้องจับภาพนะฮะ แต่เราไม่มีเสียงมาฝากใช่ไหมฮะ
อืม
นี่
คือผมว่าคนผมว่าคนไทยเนี่ยอยากจะฟังเสียงคุณอารีนามีรองมากที่สุด
ครับ
ใช่
มากที่สุด นะฮะ อยากจะเห็นบุคลิกของเธอนอกเหนือจากที่อยู่ในศาลโลก
อืม
อืม
นี่นี่
เสียดายเราไม่มีเสียงมาให้
ใช่ฮะ
ครับ
อารีนามีรองนะฮะ ผู้หญิงเก่งของแท้เลย
อืมผู้หญิงแถวหน้า
คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับวันนี้ก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับว่าอย่าคิดว่าเมื่อแถลงต่อศาลจบแล้วจบไปเฉยๆนะครับเพราะคงมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องหลายเรื่องเช่นมรดกโลกที่รัฐบาลต้องยืนยันว่าไม่สมควรมีการดำเนินการอะไรเพิ่มเติมจนกว่าอย่างน้อยที่สุดมีความชัดเจนจากศาลนะครับประชาชนเองก็แสดงความสนใจและติดตามในคดีนี้ด้วยความห่วงใยและต้องการให้ตัดสินอย่างเป็นธรรมไม่ให้เกิดความขัดแย้งรอบใหม่
ครับ
จุดยืนของรัฐบาลจะต้องสอดคล้องกับจุดยืนของทีมกฎหมายไทย ในการต่อสู้คดีในศาลระหว่างประเทศซึ่งจะเป็นการเพิ่มน้ำหนักแต่ถ้าไปทำอะไรที่ขัดแย้งหรือสวนทางกับการต่อสู้คดีในศาลก็จะลดความน่าเชื่อถือของฝ่ายไทยไปเองนะฮะ
ครับ
อืมอืม
รัฐบาลต้องมีจุดยืนที่ชัดเจนว่าสนับสนุนแนวทางการต่อสู้ที่ได้ดำเนินการไปแล้วอย่างเต็มที่และจะทำทุกอย่างเพื่อให้สอดคล้องกับแนวทางการต่อสู้นั้นและเห็นว่าในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกที่จะมีขึ้นรัฐบาลต้องแสดงจุดยืนชัดเจนในแนวทางเดียวกับที่ต่อสู้คดีด้วยอย่าเผลอเป็นอันขาด
อืม
นะฮะอย่าเผลอเป็นอันขาด
นี่ฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราปิดท้ายช่วงนี้กันด้วย
มีอะไรฮะ
ด้วยคลิปของท่านทูตวีรชัยสักนิดหนึ่งไหมฮะ
อืม
เปลี่ยนอิริยาบถของท่านบ้างหลังจากที่เราดูท่านชี้แจงต่อศาลโลกมาแล้วเนี่ยด้วยท่าทีที่ขึงขังแล้วก็เครียดนะฮะ
ครับ
เรามีคลิปที่ท่านทูตเนี่ยเล่นกีตาร์กับนักเรียนไทยที่เนเธอร์แลนด์
โอ
ดูอีกบุคลิกหนึ่งของท่านลองดูนะฮะเดี๋ยวลองดูด้วยกันนะฮะ
้ โอ้โหไหนฮะ ใช่ครับ
ท่านทูตนี่อยู่ขวามือนะฮะ
นี่
Fly me to the moon and let me sing among the stars. Tell me what a spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words.
อ่านี่
ไม่คุณธีระไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคนไหนคือท่านทูต
เห็นชัด
เห็นชัดเจนเห็นชัดเจนนะฮะ
เห็นชัดนะเห็นชัดนะอ่า
เพราะว่าใช่ไหมท่านดูแบบ
ดูเหมือนใส่สูท
ดู แล้วก็แบบเออเล่นกีตาร์ด้วยท่าที่แบบ
สบายสบาย
แบบ มืออาชีพอ่ะ
อืม
คือการการไขว่ห้างเล่นกีตาร์ได้แสดงว่าเพลงนั้นต้องแบบคุ้นเคยมากๆและ
ครับ
อืม
เพลงนี้ที่ร้องนี้ก็คือเพลง คือเพลง
เพลงอะไรสักอย่าง
คือ คือเพลงสากล
อืม
เพลงสากล
ใช่ครับ
โอ้โถ
คือเพลงสากลฮะ นี่ฮะ ดูท่านทูตเล่นแบบเล่นกีตาร์สบายที่สุดเลยนะฮะ
อันนี้เล่นก่อนขึ้นให้การต่อศาลใช่ไหม
แน่นอนเพราะอยู่ที่เล่นที่เนเธอร์แลนด์ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
ก็ <laughs> คือช่วงที่ช่วงที่ผ่านมาคงจะไม่มีเวลาว่างมาแบบนี้แล้วฮะ
ใช่ใช่
เอาละฮะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปครับ
ร่วมสนุกตอบคำถามกับสีดูลักซ์ สีย้อมไม้คิวปริโนจาก ไอ ซี ไอ มาจากประเทศอะไร ก ประเทศอังกฤษ ข ประเทศจีน พิมพ์ N เว้นวรรคตามด้วยคำตอบ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่สองสี่ศูนย์หกหกหก รับหมอนผ้าห่มจากสีดูลักซ์ สัปดาห์ละ สาม รางวัล